ก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านในช่วงแรกๆ
ค่ะ
ก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะทำใจได้ หรืออาจจะ
ค่ะ
ไม่ค่อยที่จะทราบวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง หรือว่าวิธีการดูแลรักษาเด็กออทิสติกกลุ่มนี้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะดูแลอย่างไร บางคนอย่างที่บอกกันไป
ใช่ค่ะ
อาจจะพาน้องๆเนี่ยคือเข้าโรงเรียนปกติ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ อยากให้อาจารย์พูดถึงสิ่งผลกระทบที่อาจจะตามมา ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เหล่านี้นะฮะดูแลน้องๆแบบวิธีการที่ไม่ถูกต้องสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วการพาน้องๆเข้า เอ่อ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าพาเข้าโรงเรียนเด็กปกติไม่ได้แต่หมายความว่าถ้าพาเขาเข้าโรงเรียนปกติได้ค่ะ
ครับ
น้องอ้ำ
ฮะ
แต่ว่าในฐานะเป็นเด็กพิเศษเข้าเรียนร่วม
อืม
เราอย่าไปถือว่าลูกเราปกติ ถ้าลูกเราไม่ปกติ
ฮะ
ลูกเราก็ไม่ปกติ
ครับ
นั่นก็คือเป็นการเรียนร่วมกับเด็กปกติ เพราะว่าการเรียนร่วมกับเด็กปกติ เด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะมีการพฤติกรรมการเลียนแบบ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเขาถ้าเขาเป็นไม่มากนะคะ แล้วเราพาเขาไปเข้าโรงเรียนแบบที่แยกออกไป เขาก็จะไปเรียนรู้พฤติกรรมที่ไม่ปกติมานะคะดังนั้นจริงๆแล้วเด็กเด็กพิเศษกลุ่มนี้สามารถเรียนร่วมได้ แต่ใช้คำว่าเรียนร่วมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของที่ว่าเอ่อโรงเรียนเขาก็ต้องมี เค พี ไอ ของโรงเรียนในการประเมินว่าโรงเรียนนี้เด็กอ่านออกเขียนได้เท่าไหร่
อืม
ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์อย่างไร แต่นี้ว่าถ้าเราเอาเด็กพิเศษคนหนึ่งเข้าไปเรียนร่วมด้วยเนี่ย แต่แต่ถ้าในฐานะเด็กปกติเขาก็จะต้องไปสอบแบบทดสอบ ซึ่งเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นั้นก็จะทำให้ค่า เค พี ไอ โรงเรียนเขาตก เขาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราพาลูกเข้าเรียนโรงเรียนปกติแต่ในฐานะคนพิเศษ
ครับ
ซึ่งไอเด็กกลุ่มอันนี้เขาจะรีเจ็คเอาไปเลย ก็คือไม่นับ
อืม
เราก็เรียนได้แต่ถ้าเด็กคนนั้นมีพฤติกรรมมาก
อืม อืม
แต่ผู้ปกครองเนี่ยอยากพาเข้าโรงเรียนปกติ ซึ่งซึ่งพอพอไม่มีสมาธิเรียนร่วมกับเด็กปกติไม่ได้ ก็จะก่อกวน เพราะว่าเขาก็จะเล่นทั้งวัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอก่อกวนทำให้อาจารย์หรือคุณครูประจำชั้นไม่สามารถควบคุมชั้นเรียนได้
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็อย่าฝืนที่จะเอาเด็กเข้าโรงเรียนปกติเลยค่ะ
ครับ อืม
ไปโรงเรียนเฉพาะทาง
ครับ
จะเหมาะสมกว่าค่ะ
ครับ ให้เลือกดูสภาพแวดล้อมหรือว่าบริบทนะฮะว่าในโรงเรียนเนี่ยเหมาะสมนะฮะกับลูกของเราที่อาจจะมีอาการผิดปกติทางสมองหรือไม่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดว่าดูแล้วแบบว่าไม่น่าจะไหวก็เอาไปเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษเหมือนกับที่อ่าที่เขาเปิดไว้เหมือนกับที่มสวนดุสิตแห่งนี้
ค่ะ ใช่ที่เขามีเปิดรับ ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถามใจอาจารย์เนี่ยนะคะว่า
ก็น่าจะดีกว่า
ยอมรับได้ไหมว่าลูกเป็นออทิสติก
ครับ
อาจารย์ยอมรับไม่ได้
ในช่วงแรกๆใช่ไหมอาจารย์ครับ
ยอมรับไม่ได้และทำใจไม่ได้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้มาเกิดกับเรา
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้าก็เหมือนกับผู้ปกครองคนอื่นๆซึ่งยอมรับไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยเป็นแล้วก็ต้องว่าเป็น แต่ถ้าว่าเป็นแล้วมาบอกว่าไม่เป็นนะคะหรือไม่เป็นแล้วบอกว่าเป็น
อืม
แต่ไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะคะ ความจริงมันก็เปิดเผยอะว่าเป็นหรือไม่เป็น
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผู้ปกครองเลือกทางเลือกที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้วเราเราเรานำลูกเข้าไปรับการบำบัดนะคะ หรือเอ่อพัฒนาต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยดึงเขาออกมาจากโรคออทิสติกนะคะ เพราะว่าจริงๆเด็กออทิสติกเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะนะคะเราไปบังคับเขาออกมาไม่ได้แต่เราสามารถจูงใจให้เขาออกมาได้
ครับ อืม ครับ
นะคะประมาณนั้นนะคะคุณอ้ำ
ครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงประการหนึ่งนะฮะ ที่เรามักจะเห็นอยู่ในสังคมบ่อยๆ
ค่ะ
เวลาที่เราเจอน้องๆที่เป็นออทิสติก หรืออาจจะมีความผิดปกตินะฮะ
ค่ะ
ทางสมองในด้านอื่นๆเนี่ย ก็มักจะถูกล้อเลียนจากเพื่อนๆนะฮะ
ค่ะ ใช่
จากผู้คนในสังคม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ไม่ใช่อ่า
ค่ะ
ไม่ได้มีบุตรหลานเป็นออทิสติก ก็ต้องคอยสอนน้องๆหนูๆว่าอย่าไปล้อเลียนเด็กกลุ่มเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านอกเหนือจากจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของน้องๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ผ่านจุดนั้นมายังไงอยากจะให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าน่าจะเคยเจอสำหรับเหตุการณ์
ใช่ค่ะบางทีลูกกลับมามาถามว่าทำไมแม่เขาถึงบอกผมว่าผมเป็นเด็กพิเศษเด็กพิเศษเป็นอย่างไรก็เลยบอกว่าเด็กพิเศษเนี่ยมันก็เด็กที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่เรามีสิ่งอื่นบางครั้งที่เพื่อนก็ไม่มีเหมือนเรา
ที่ว่ามา อืม อืมครับ
ถูกไหมคะ นั้นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณครูที่โรงเรียนที่เขามีรับเรียนร่วมเนี่ยเขาจะถูกเทรนมาเหมือนกันว่าปฏิบัติต่อเด็กออทิสติกอย่างไรหรือเขาจะสอนเพื่อนๆในห้องว่าให้ช่วยกันดูแลช่วยว่าเออน้องเขาเป็นอย่างนี้นะมีบกพร่องอย่างนี้นะบางครั้งกลุ่มพวกนี้ก็จะมีคำพูดที่ล้อเล่นไม่เป็น
ครับ อืม
ก็คือพูดจริงก็คือพูดจริงอย่างเงี้ยค่ะก็คือครูก็ต้องช่วยกันดูแล
อืม ครับ
นะคะแล้วก็แต่ที่ที่ลูกไปเรียนมาก็ก็มีเหมือนกันแต่ก็ต้องพยายามถ้ารับไม่ไหวแล้วก็ต้องเบี่ยงเบนไปอย่างอื่นเปลี่ยนประเด็นหรือชวนไปทำอย่างอื่นให้เขาเลยจุดตรงนั้นไปแล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่
<chuckles> อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งพอสมควร
ค่ะมากกว่าแม่ปกติ
นะฮะอย่างที่บอกไปก็คือขอเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงตัวนวัตกรรมที่เราคุยกันในวันนี้ซึ่งอาจารย์กมลวรรณเป็นหนึ่งในทีมวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาสำหรับจักรยานบำบัดสำหรับเด็กออทิสติกตัวนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ของครูนั่นเองจักรยานบำบัดตัวนี้คืออะไรฮะอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าสักนิดหนึ่งจะช่วยให้เด็กที่มีอาการออทิสติกเนี่ยมีอาการดีขึ้นยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ จักรยานเนี่ยก็เป็นจักรยานแม่บ้านธรรมดา
ครับ
นะคะซึ่งเรามาติดเบาะที่ด้านหน้า ใช่ไหมคะแต่นี้ว่าจริงๆจักรยานเสริมเบาะหน้าเนี่ยมันมีมานานแล้วล่ะ
ครับ อืม
หลายสิบปีแล้วแต่มันไม่มีใครคิดที่จะเอามาใช้บำบัดเด็กออทิสติก
อืม
เพราะอาจจะกลัวในเรื่องของความปลอดภัยกลัวว่าเด็กบังคับอาอารมณ์หรืออะไรตัวเองไม่ได้ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะใช้เด็กเอาเด็กมาบำบัดแบบนี้หรือไม่มีใครคิดไม่ถึง
ครับ
อ่าแต่ตามความคิดของอาจารย์น่ะวิธีการบ้านๆซึ่งซึ่งแม่หรือผู้ปกครองที่มีความคุ้นเคยกับเขาเนี่ยเอ่อเป็นผู้ใช้กิจกรรมนี้หรือทำกิจกรรมนี้เนี่ยคือเด็กมีความรู้สึกปลอดภัยปลอดภัยแล้วอบอุ่นและคุ้นเคยฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมีประโยชน์
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนที่ว่าดีขึ้นอย่างไรใช่ไหมคะจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าไอ้จักรยานบำบัดเนี่ยไอ้จักรยานเนี่ยมันจะช่วยได้จริงๆ
อืม
แต่อาจารย์ก็ศึกษาในเรื่องของเรื่องของอาชาบำบัดมาควบคู่กันว่าทางจิตเวชเชื่อว่าอาชาบำบัดเนี่ยทำให้เด็กมีสมาธิ
ครับ
นะคะอาจารย์ก็เลยประกอบกับว่าอาจารย์เนี่ยเอ่อวันจันทร์เอ่อวันอังคารวันพฤหัสอาจารย์ต้องพาลูกมาบำบัดวันธรรมดาอาจารย์ก็ต้องพาลูกไปโรงเรียน
ครับ
ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยพอเอาลูกขี่จักรยานประกอบกับไอ้รถมันติด
ครับ
รถติดระยะทางใกล้ๆอาจารย์เอาตอนนั้นลูกอาจารย์ยังเล็กนะคะอาจารย์พาไปเลี้ยงฝากเลี้ยงที่ศูนย์สพฐของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเขามีรับเลี้ยงเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะตอนนี้ว่ารถมันติดมากเลยมากเนี่ยแต่พอเราใช้จักรยานแล้วก็พาขี่จักรยานไปเรื่อยๆจริงๆเราเป็นผู้ปกครองเราเป็นแม่เขาอะเราจะนั่งไปเฉยๆถีบไปถึงโรงเรียนส่งมันก็ไม่ใช่ก็เลยคิดว่าก็สอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ <chuckles> ครับ คอยหมั่นสังเกต
มันสังเกตอ่าอย่างเช่นว่าอย่างเช่นว่าเราถีบไปเราเจอต้นไม้เราก็บอกเราเจอต้นไม้นะคะเราเจอนกบินมาเราก็บอกนกบินมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจค่ะแรกๆเด็กเขาไม่
อืม อืม
เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเขาไม่สนใจเขาก็ไปฟังไปทุกวันทุกวัน
ครับ อืม
จากนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มไปเจอหมาระหว่างทาง
ครับ
นะเริ่มไปเจอหมาหมามันก็เห่าอ่ะ
ครับ
หมาที่ร้านขายเครื่องดื่มอ่ะเขาก็สนใจเราก็เห็นว่าลูกนี่เริ่มเริ่มสนใจเริ่มสังเกต
ซึ่งสุนัขจะเรียกว่าเป็นสิ่งเร้าก็ได้
ใช่สิ่งเร้า
นะครับเป็นสภาพแวดล้อมที่
ค่ะ ที่เขาเห็น
นะครับ เรียกร้องความสนใจ
ค่ะ ใช่
จากตัวเขา
ค่ะ
นะครับ พอเขาเห็นหมาปุ๊บ หมาเห่า เขาก็หันไปมอง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วเราก็เลยบอกว่าหมา
อืม <chuckles>
<laughs> เราบอกว่าหมาแต่หลังเราก็ถามคนขายหมาชื่ออะไรเขาบอกเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื
พอวันหลังๆมาเราก็จะผ่านตรงเนี้ยเราก็จะถามเขา
ม ครับ
นะคะก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มมองหานี่แสดงว่าเขาเริ่มสนใจคนรอบข้างแล้ว
ครับ
อ่ะพอไปเรื่อยๆเนี้ยไปเจอไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยแล้วก็สอนไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วจากที่ผ่านๆมาเริ่มเริ่มจากวันเป็นเดือนใช่ไหมคะสองเดือนสามเดือนลูกก็ดีขึ้นประมาณนั้น
อืม